วิธีเลือกแว่นตาให้เข้ากับสีผิวของตัวเอง ฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ 1. ผิวขาวอมชมพูหรือว่าโทนสีเย็น ควรเลือกกรอบแว่นเป็นสีโทนเย็นเหมือนสีผิวนะคะ เช่น กรอบสีเงิน สี pink gold และสีเทา แต่ถ้าอยากได้แว่นสีออร่า ขอแนะนำเป็นสีฟ้าหรือว่าสีสดใสค่ะ 2. ผิวขาวเหลืองหรือว่าโทนสีอุ่น ควรจะเป็นกรอบสีโทนสว่าง เช่น สีทองแดงหรือว่าสีทอง ถ้าต้องการสีที่ match กับชุดง่าย แถมยังมีออร่า ขอแนะนำสีลายกระโทนเข้มค่ะ 3. ผิวสีน้ำผึ้งควรจะเลือกสีกรอบที่อยู่ในโทนสีกลมกลืนกับผิว เช่น เฉดสีน้ำตาล หรือสี earth tone แต่ถ้าอยากได้แว่นสีดูมีออร่า สีกรมท่าหรือว่าสีดำล้วนก็จะให้ลุคเข้มๆ แล้วก็ลุคเท่ๆ ค่ะ 4. ผิวสีเข้ม สามารถเลือกสีได้ตามความชอบ แนะนำเป็นสี safe ๆก็จะเป็นสีโทนเข้มๆ เช่น สีดำเงา น้ำตาลเข้ม สีเทา สีเหล่านี้ทำให้หน้าสดใสแล้วก็สว่างขึ้นได้ค่ะนำไปเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกแว่นใส่แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ